กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ ในที่สุดครับผมเกม Tower of Fantasy ก็ลง store ไทยแล้วก็มีภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยมีทั้งในมือถือแล้วก็ใน PC ครับและเนื่องจากเกมนี้ผมเคยทำคลิปรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะยกบางส่วนที่เป็นไฮไลท์ของในคลิปนั้นเนี่ยเอามาให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าขี้เกียจทำใหม่แล้วครับสารภาพตรงๆสำหรับเกมนี้มาในแนว Action Open World นะครับ มุมมองบุคคลที่ 3 แล้วก็กราฟิกอลังการงานสร้างบรรยากาศในเกมก็ดูดีมากๆครับ เมื่อเริ่มต้นเกมนะครับ จะมีเนื้อเรื่องให้เราดูเพียงเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เหตุการณ์ระทึกตาระทึกใจนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะให้เราเลือกเพศด้วยว่าเราจะเป็นเพศชายหรือหญิง แต่ยังแต่งตัวไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะไปแต่งได้ในอนาคตครับ สำหรับการเดิน quest ของเกมนี้ก็ค่อนข้างง่าย เขาก็จะมีบอกเลยเป็นเส้นแสงแบบนี้แหละครับ คอยบอกว่าเอ้ยเราต้องไปคุยกับใครทำอะไรบ้างนู่นนั่นนี่ครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวเชียว ในเกมนี้เป็น MMO ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะเดินไปเดินมาและเจอผู้เล่นคนอื่นๆได้เลยนะครับ แผนที่ของเกมนี้ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ และเราก็สามารถที่จะไปเปิดจุดได้นะครับ ก็คือตามชื่อเกมเลย มันจะมีเสาสูงๆใหญ่ๆนะครับ เราก็ไปบริเวณนั้นนะมันจะมีแท่นให้เรากดสำรวจ แล้วมันก็จะเปิดแผนที่ขึ้นมาครับ ก็อย่างที่เห็นครับว่าmap ใหญ่มากจริงๆ ส่วนการผจญภัยของเกมนี้ก็เรียกได้ว่าทำมาได้ค่อนข้างดูดีครับ คือมันกระโดดได้ 2 จังหวะ dash กลางอากาศก็ได้นะครับ dash บนภาคพื้นดินก็ได้ เล่นไปหลังๆ ก็มีมอเตอร์ไซค์มาให้ขี่ให้ขับด้วยเป็นไงครับสวยงามครับผมกระโดดได้ด้วยนะ เท่านั้นไม่พอนะครับ มันจะมีเรื่องของการใช้ไอพ่นด้วยเวลาเราอยากจะกระโดดขึ้นที่สูง หรือเวลาเราตกจากที่สูงก็ใช้ไอพ่นเนี่ยชะลอการตกได้ เพราะว่าเกมนี้เวลาเราตกจากที่สูงเนี่ยบาดเจ็บนะครับ เสียเลือดด้วย และก็เล่นไปหลังๆครับ มีการเรียกหุ่นยนต์มาช่วยโจมตีอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ส่วนการต่อสู้ค่อนข้างสะใจเลยนะครับ มีแบบว่า air combo งัดศัตรูขึ้นฟ้านะครับ โจมตีแบบว่า warp เวิร์บอะไรเงี้ยใช้ skill ทำได้ และเกมนี้มันมีอาวุธให้เราสามารถใช้ได้หลากหลาย แล้วก็เปลี่ยนในขณะเล่นได้เลยนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ผมใช้ดาบใช่ไหมคราวนี้เปลี่ยนมาใช้หอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนไปใช้ธนูให้ดูเป็นไงครับ คือเล่นตัวเดียวเนี่ยแหละครับ แล้วก็เปลี่ยนอาวุธยิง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 เอาใช้ skill ได้ด้วย นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าเราเก็บเกจครบนะครับ แล้วกดเปลี่ยนอาวุธจะมี cutscene สวยๆออกมาแบบนี้ด้วยครับ แล้วเวลาที่เราหลบการโจมตีของศัตรูได้ถูกจังหวะครับ มันก็จะเกิดเหตุการณ์ slow motion แบบนี้ขึ้นครับ แล้ว slow อย่างนานเลยนะ แบบนานมากๆนะครับ แต่ว่ามันก็มี cooldown นะ ไม่ได้หลบได้ตลอดอะไรแบบนั้นนะครับ ส่วนอาวุธต่างๆนะครับ เราก็สามารถเปิดแกปองได้นะครับ และเท่านั้นไม่พอนะครับ อาวุธบางชนิดเนี่ยมีข้อมูลตัวละครที่เราสามารถเปลี่ยนร่างหรือว่าเปลี่ยนรูปลักษณ์ออกมาเป็นตัวละครตัวนั้นได้ด้วยนะครับ โคตรแจ่มสำหรับการสร้างตัวละครครับเขาจะมี preset มาให้เรานะครับ 5 รูปแบบด้วยกันนะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายนะ มันสามารถที่จะเปลี่ยนได้ค่อนข้างละเอียดเลยเห็นไหมครับเนี่ยสีก็มีทั้งหลายเฉดเนาะ แล้วดูด้านซ้ายต่อนะครับ จะมีเรื่องของการเปลี่ยนทรงผมนะครับ การใส่พวก accessory ต่างๆนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนสีนะครับ ซึ่งมันมีการแยกกันระหว่างด้านหน้ากับด้านหลังด้วยเห็นปะส่วนด้านซ้ายยังมีอีกอันนึงนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าตาของเรานั่นเองนะครับ ว่าเราอยากจะให้อะไรมันเยอะให้อะไรมันน้อยสูงต่ำอะไรเงี้ย ก็คือปรับได้นะครับ แต่ก็จะปรับได้แค่บริเวณใบหน้าเท่านั้นนะ ไม่สามารถปรับนมซวบทรงองค์เอวได้นะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายตรงนี้มันจะมีเหมือนเป็น sub menu เห็นไหม ก็จะเปลี่ยนได้อีกครับ ตาเตอคิ้วเคิร์ฟจะเป็นยังไงนะครับ คือเรียกได้ว่าปรับได้เยอะแต่แค่บริเวณใบหน้าเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ท่านผู้ชมเนี่ยยังสามารถไปดาวน์โหลดข้อมูลของตัวละครผู้เล่นอื่นที่เขาสร้างไว้ได้ด้วยนะครับ ก็คือกลับมาที่ default ก่อน แล้วดูตรงนี้ครับด้านขวาบนจะมีคำสั่ง popular อันนี้คือมีคนสร้างตัวละครเอาไว้นะครับ แล้วเขาก็แชร์ให้คนอื่นเนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดเข้าไปได้ ก็แค่นี้เลยคือคลิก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 ได้เลยนะครับ เราอยากจะได้ตัวละครของผู้เล่นคนไหนก็สามารถทำได้ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะแชร์เราก็ทำได้นะ ก็คือเราไปแต่งตัวละครมาเสร็จกดปุ่มแชร์ตรงนี้ก็จะแชร์ให้ชาวบ้านเขาได้ แล้วถ้าเกิดตรงนี้มันดูไม่ค่อยจุใจเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมกดคำว่าล็อบบี้ก็จะเจอเพียบเลยเห็นไหมครับ แต่ว่าอาจจะต้องดูเพศนิดนึงนะครับ อย่างผมเป็นเพศชายก็คือควรที่จะเลือกแต่ตัวผู้ชายอะเนาะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนภาษานะครับท่านผู้ชมดูบริเวณด้านขวาก็ได้ก่อนจะเข้าไปในเกมนะมันเปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็คือคลิกบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ให้ดูด้านซ้ายเลยครับ จะมีคำสั่ง language อยู่เห็นไหมครับ นี่แหละเราเปลี่ยนได้เลยนะครับ มีภาษาไทยนะครับ ส่วนเสียงพากย์ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแต่ผมชอบเสียงญี่ปุ่นมากกว่า เพราะว่านะสไตล์อนิเมะเนาะมันเหมาะกับภาษาญี่ปุ่นมากกว่า ส่วนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่อยากให้มัน ping มากเนี่ย ก็ดูที่ Southeast Asia นะครับ อันนี้แล้วแต่นะท่านผู้ชมอยู่ที่ไหนนะครับ บางคนอยู่ยุโรปก็ไม่ต้องมาเลือกตรงนี้นะ ก็ไปอยู่ยุโรปแหละ มันจะได้ ping น้อยๆนะครับ อันนี้ผมก็เลือกเซิร์ฟเวอร์นี้ก็แล้วกันครับ มันอยู่ล่างสุดครับ เป็นธรรมเนียมของผมเอง พอเป็นภาษาไทยแล้วก็ทำให้เราเข้าใจเนื้อเรื่องได้อย่างง่ายขึ้นมากเลยนะครับ แล้วผมก็แนะนำด้วยว่าให้ดูเนื้อเรื่องนะครับ เพราะเกมนี้เนี่ยเนื้อเรื่องใช้ได้เลยครับ น่าติดตามมากครับ ดราม่าด้วย เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูของฟรีที่เขาแจกกันดีกว่า อันนี้ผมเล่นมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ดูด้านขวาบนได้นะ มันมีคำสั่งที่เป็นกล่องนะครับ เข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าเขาแจกที่เปิดกระปองนะครับคืออันนี้มันลุ้นรับ SSR ได้เลยนะอ่ะก็กดรับไปเลยกันแล้วกันนะครับมีของขวัญนักบุกเบิกด้วย โอ้ดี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 หมุดหมายอุ้ยอันนี้คือรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้านี่หว่าโหแจกของเพียบเลย โอ้โห ส่วนอันนี้อ๋ออันนี้เป็นตู้กระป๋องนะครับมีโอกาสได้กับน้องคนนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันดูด้านล่างต่อครับโอ้โหรางวัล login ประจำวันรางวัลเลเวล แล้วก็มีตัวของ season pass ด้วยนะครับมีด้านล่างด้วยนะกิจกรรมผู้มาใหม่ก็คือทำตามภารกิจที่กำหนดเนาะก็จะได้รับรางวัลเป็นตัวนี้เลยนะครับ SSR นะครับแต่ว่ามันมีเวลาให้20วันก็รีบทำกันแล้วกันเวลา3อาทิตย์ผมคิดว่าน่าจะทำทันนะขยันเล่นหน่อยกันแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวขอดูหน่อยตอนนี้เพิ่งเล่นครึ่งชั่วโมงเองมี55แต้มนะครับแล้วเราจะต้องใช้กี่แต้มเอ่ย700แต้มนะครับเพื่อที่จะรับน้องคนนี้นะครับ700แต้มนะครับ เดี๋ยวกลับมาที่ Battle Pass ก่อนครับผมสงสัยว่าซื้อ Battle Pass แล้วจะได้อะไรนะครับก็จะมี2ราคานะ361กับ 599 นะครับ ถ้าเป็น 361 เนี่ยโอ้ได้ของเยอะเหมือนกันนะ ของอัปเกรดเพียบเลย แล้วก็ได้เจ้าตัวนี้มาด้วยครับ เป็นระดับ SR นะนี่นะ แต่ว่ามันไม่ได้ทันทีใช่ไหมต้องเก็บเลเวลตามที่กำหนดก่อนเนาะ แล้วก็ได้ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือไปเปิดกระป๋อง เอ้ยคุ้มอยู่นะ 300 กว่าบาทได้ขนาดนี้ผมว่าคุ้มอยู่นะ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็น 599 อันนี้จะได้แบบพวกเป็นอวตารพวกกรอบรูปพวกอะไรพวกเนี้ยด้วยนะครับ costume นะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งคืออันนี้ ก็คือจะเป็นกล่อง relic ระดับ SSR ครับเขาจะมีให้เราเลือกแขนคอรัสโรออมเนียเกาะ Type V รอยแยกการอวกาศ เดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ เปิดตัวของ relic ขึ้นมานะ นี่นะเหรอ แขนคอลอสซัสนะครับ โอ้ ก็คือเป็นประเภทของการโจมตีคืออันนี้มันจะมาช่วยโจมตีได้นะครับ แล้วก็อันนี้ใช่ไหมโล่ออมเนีย อันนี้เป็นโล่แน่นอนครับ ตั้งโล่ได้อะไรได้นะครับ แล้วก็เกาะ Type V เอ้ยอันนี้เป็นตั้งป้อมเหรอ เอ้ยเป็นหุ่นยนต์มาช่วยยิงเว้ย เออก็คือส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกที่มันออกมาช่วยจู่โจมเนาะ ไอตัวนี้อีกอันหนึ่งใช่ไหมรอยแยกเวลาและสถานที่ อันนี้เป็นยิงระเบิดโปรตอนนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดเติมเงินนี่เล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเนี่ย เพราะว่ามีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมาให้ตั้งแต่แรกเลย ของแจกก็จะมีราวๆนี้นะครับ ส่วนใครที่มี item code มาแบ่งปันกันหน่อยครับ เวลาเราจะกรอก item code เข้าไปที่เดิมเลยครับ ที่มันเป็นรูปกล่องของขวัญด้านขวาบนอะเนาะ แล้วก็ด้านล่างมันจะมีคำสั่งรางวัลใช่ไหม ก็คือเมื่อกี้เนี่ยแหละครับ แต่ว่าคราวนี้เราให้กดคำสั่งแลกเปลี่ยนแล้วก็ใส่ item code กันที่นี่ ใครมีมาแบ่งปันกันหน่อยครับ ไหนๆก็ได้ของมาแล้วนะครับ เราไปที่ระบบคำสั่งพิเศษนะครับ อันนี้คือเป็นกายปองนั่นเองครับ ตอนนี้ก็จะมีอยู่หลายตู้เหมือนกันนะ ก็คือตู้นี้เป็นตู้แรกเลยที่เราเข้ามาถึงนะครับ ก็คือใช้ไอตัวที่มันเป็นลูกกลมๆสีส้มอันนี้นี่แหละ เปิดเลยก็แล้วกันครับ มีตั้ง 21 อันนะครับ เปิดฟรีฮะ ได้ SSR ไปเลยสัก 5 ใบ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ใครมันจะไปดวงดีขนาดนั้นวะ มา ได้ใครเอ่ย โอ้ เป็นแสงสีม่วงอย่างนี้ไม่น่าจะได้ SSR ครับ โห ได้ดาบระดับ R ด้วย รู้สึกจะซ้ำด้วยนะ อันนี้ล่ะ R เหมือนกัน ซ้ำครับผม โอ้โห หอกน้ำแข็ง ซ้ำกระจุยจ้า อือหือ อือหือ <laughs> โอ้โห ทำไมเค็มๆจังเลย อ้าว ได้ตัวละครว่ะเป็น SR ก็คือถ้าเกิดเป็นอาวุธระดับ SR ได้เป็นตัวละครด้วยและได้อาวุธด้วยถูกไหมครับ ก็คือเป็นระบบซิมูลาครัมนั่นเอง การแปลงร่างเนาะ โอเค ก็จะเค็มๆนิดนึงครับ ไม่เป็นไรเปิดใหม่ครับ มีอีก คราวนี้ skip เลยแล้วกัน มา เฮ้ย อะไรอะ่ะโห ตกใจหมดเลย <laughs> มันต้องกดข้ามอีกรอบนึง อ๋อได้ตัวละครเหมือนกัน แล้วได้ตัวเดียวกันใน closed beta เลย คนนี้เป็นนักธนู ยิงออกมาเป็นไฟฟ้าถ้าจะไม่ผิดนะ ส่วนอีกตู้หนึ่งนะครับท่านผู้ชมดูด้านขวาล่างนะ มันสามารถสลับได้นะครับ ก็คือเป็นนิวเคลียสที่มันเป็นสีม่วง อันนี้เราสามารถหาเก็บได้ง่ายๆ จากการเล่นอยู่แล้ว แก้ปริศนาต่างๆ มันได้มาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองดูแล้วกันเผื่อตู้นี้ได้ SSR แต่น่าจะยากกว่าตู้เมื่อกี้นะ เอาลองดูเลยเอาข้ามรัวๆเห็นไหมมันได้แต่แบบของระดับ R แล้วก็ได้รับเป็นไอเทมแทนนะครับ มันจะไม่ดีเหมือนตู้เมื่อกี้ ลองอีกรอบหนึ่งครับ โอ้ยได้ตัวละครด้วยโอ้ยน่ารักเดี๋ยวค่อยไปดูเดี๋ยวค่อยไปดู เพราะดัน skip มาแล้วไง <laughs> ส่วนอีกตู้หนึ่งดูด้านซ้ายนะครับเกิดใหม่ของการอภัยโทษอ๋ออันนี้ก็คือจะใช้นิวเคลียสแดงนะครับซึ่งอันนี้เราได้จากตัวของการซื้อ Battle Pass ถูกไหมไอ้599นั่นแหละเผื่อจำไม่ได้เปิดให้ดูเลยนี่ไงเห็นไหมครับ599นะครับจะได้อันนี้10อันครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วท่านผู้ชมสามารถไปซื้อได้ที่ร้านค้านะครับก็ไปดูได้ที่ด้านขวาบนเหมือนกันครับ shop ครับผมมันก็มีขายเหมือนกันนะเนี่ยอย่างเช่นกล่องเสบียงเห็นไหมครับแต่ว่าเราต้องเติมเงินก่อนนะคือไอเนี้ยคือจะเป็นสกุลที่เราจำเป็นต้องเติมเงินถึงจะได้มานะครับนี่เห็นไหมครับก็จะมีได้นิวเคลียสแดงด้วยแล้วดูด้านซ้ายมันจะใช้สกุลเงินอันนี้ครับแล้วมันต่างกันยังไงคืออันเนี้ยได้ฟรีจากในเกมนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งได้จากการเติมเงินนะครับอันนี้คือใช้สกุลเงินในเกมซื้อได้นะครับแต่ผมจะบอกว่ามันก็มีแบบใช้เงินที่เราจ่ายจริงๆนี่แหละซื้อได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็แล้วแต่สะดวกกันละกันบางคนไม่อยากเติมก็อาจจะไปหาเก็บเอาในเกมอะไรเงี้ยทำ achievement อะไรต่างๆได้ก็จะได้รับตัวนี้ฟรีนะครับได้ฟรีแล้วถ้าเกิดสมมุติผมอยากจะซื้อแพ็คนี้ล่ะ980 เพชรนะครับเราต้องใช้เงินเท่าไหร่เอ่ย980 เพชรนะครับก็แพ็คนี้นี่เองครับก็คือ449 บาทนะครับถ้าเกิดเราเติมครั้งแรกเราก็จะได้แร่อีกอันนึงมาด้วยก็คือพูดง่ายๆท่านผู้ชมจะสามารถซื้อไอ้นิวเคลียสแดงได้20 อันนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนแพ็คนี้เนี่ยมันจำกัดแค่ 1 อันเท่านั้นเพราะฉะนั้นไอ้ที่เราได้ฟรีมาอีก980 อันเนี่ยก็อาจจะเอาไปทำอย่างอื่นนะครับเอามาแลกอันนี้ก็ได้แต่มันแค่จะได้ไม่ครบ10 ลูกเท่านั้นเองแหมน่าเสียดายจังเอาล่ะไหนลองไปเช็คของดูหน่อยซิเมื่อกี้ได้อะไรมาบ้างเอ่ยนะครับดูที่โกดังเลยเนาะก็หอกนี้ได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ธนูนี่ไงตอนแรกนึกว่าธนูสายฟ้าไม่ใช่นะเป็นธนูการโจมตีปกติแต่คือเห็นน้องเขาแบบลวดลายเหมือนสายฟ้าไง <laughs> ก็เลยคิดว่าเป็นสายฟ้าไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็น้องคนนี้ที่น่ารักน่ารักอันนี้เป็นค้อนเหรอเนี่ยโหท่าน้ำแข็งอันนี้ก็เป็นปืนเหมือนกันท่าน้ำแข็งเอ้ยเดี๋ยวลองใช้ด้วยกว่า2อันนี้ไม่เคยใช้เดี๋ยวลองเอามาใช้ดู ลองเอาค้อนมาใช้ดูปรากฏว่าค้อนค่อนข้างฟันช้าครับค่อนข้างช้าเลยแหละเนี่ยเห็นไหมดูดิ ค่อนข้างช้าครับ เดี๋ยวลองกดค้างทิ้งไว้นะเป็นการชาร์จแล้วก็ทุบแบบนี้ครับผมโอเคทำให้ศัตรูลอยกันเลยทีเดียวเชียว ก็ตามสภาพของค้อนเนาะก็อาจจะช้านิดนึงครับเดี๋ยวลองใช้ skill ดิ อ๋อพอใช้ skill แล้วจะมีไอพ่นขึ้นมาที่ค้อนนะครับทำให้เราตีเร็วขึ้นนะครับดูดิตีเร็วขึ้นนะ ตีเร็วขึ้นแล้วก็ดูมีเอฟเฟกต์ของน้ำแข็งมากขึ้นด้วยครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรากดหนึ่งอีกรอบหนึ่งจะเป็นการปิดฉากนะครับก็คือกระโดดทุบเนาะแบบนี้ก็เรียกได้ว่าใช้ได้เหมือนกันครับใช้ได้เหมือนกันทีนี้เดี๋ยวลองปืนดูดีกว่าปืนนะครับมาแล้วครับผม อันนี้ไปยิงรังผึ้งเฉยเลยนะครับช่างมันนี่ไอ้นี่ดีกว่ามีของอยู่ด้วย อ๋อเวลายิงโอเค มันเป็นน้ำแข็งแบบนี้ด้วยเนาะยิงสักพักหนึ่งก็ทำให้ศัตรูเนี่ยมันแข็งนะ แต่ยิงไม่ค่อยเข้าเลยศัตรูเวลสูงกว่าผมนะครับ กระสุนหมดแล้วอะต้อง reload ก่อนนะเวลาเราจะ reload คือต้องเปลี่ยนอาวุธนะครับ ไม่งั้นมันไม่ reload นะต้องเปลี่ยนอาวุธอย่างเดียวเลยนะครับโอเค reload มาแล้วจะได้ยิงได้ต่อนะครับต้องเปลี่ยนอาวุธนะครับไม่มีคำสั่ง reload นะครับหรือผมหาไม่เจอก็ไม่รู้นะเอาล่ะเดี๋ยวลองใช้ skill ดูดิมันคือการตั้งป้อมนั่นเองครับบอกเลยว่าถ้าเล่นคนเดียวอาจจะลำบากนิดนึงครับเพราะว่ามันตั้งป้อมยิงปืนใหญ่ไงแล้วก็กว่าจะยิงได้แต่ละนัดก็คือมันมี cooldown เห็นปะ นี่คือกว่าจะยิงได้คือต้องรอนะครับนั่นหมายความว่าควรจะไปเล่นกับเพื่อนมากกว่านะถ้าเกิดจะใช้ปืนเนี้ยก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้กันละกันเนาะเนื่องจากเคยรีวิวไปแล้วไม่รู้จะพูดอะไรเพิ่มนะครับถ้าเกิดใครอยากดูรีวิวฉบับเต็มก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็ตามไปดูอันนั้นก็ได้ครับไม่ได้แตกต่างกันเนาะที่เหลือก็คือท่านผู้ชมก็ไปผจญภัยกับในโลกของเกม Tower Fantasy กันให้สนุกกันแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ